มันใหญ่เลย
นี่ปลาที่จะมาปล่อยครับวันนี้
อยากจะออกไปแล้ว
โอ้
เยอะมาก
ดอกไม้กำลังสวยครับ ตอนเย็นๆครับเนี่ย ตอนเย็นๆจะสวย มาเดิน
คุตะกุดอยนะครับ สวยนะหน้าสวยมากนะ เอ้ยลงบ่อใหม่แล้วเฮงรวยๆนะครับ
ไปแล้วตัวหนึ่ง
เฮงรวยๆ
สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับช่องพ่อบ้านคือเก่าพี่น้อง วันนี้เอาปลามาปล่อยครับ เป็นปลาเล็กมาปล่อย ปล่อยปลาครับวันนี้
มันจะไหลไปไกลก็
ดิ้นมันใหญ่เลย
นี่ปลาที่จะมาปล่อยครับวันนี้
อยากจะออกไปแล้ว
โอ้
เยอะมาก
ประมาณห้า
อ๋อมันต้องให้อยู่ในอยู่ใน
ครับ
ต้องอยู่ในน้ำ
ครับ
เออเอามาปรับอุณหภูมิ
ไม่ครับ
นี่ปลาตัวเล็ก มาเพิ่ม
ไปดูมันโตแค่นี้นะแป๊บเดียวกินอาหาร
นะฮะโตเร็วมากนะครับ
กินอาหารเก่งมากแล้วก็โตแบบนี้เลย
นู่นตัวลงเอาลงชุดก่อน นี่ล็อตที่สอง
มันกินอาหารเก่งมาก
เอาลงล็อตที่สองแล้ว
ตัวนั้นดูบวมน้อยลงนะฮะ
นะ
ตัวใหญ่ดูบวมน้อยลงนะฮะ ดูดีขึ้นนะ
แล้วตอนนั้นเราใบมันหายไปไหน
มันฤดูของมันร่วงจ้ะเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาโผล่อีก พอมันร่วงมันก็จะร่วงเป็นต้นอย่างนี้แหละ มันก็จะ
โอ้ตัวเล็กๆน่ารักเลย ใจเย็นๆเดี๋ยวก็ได้ออก นะครับเอามาลงอีกชุดหนึ่งนะครับนะ
ลายเก่าไหมลายเก่าใช่ไหม
นะครับมีมีใหม่เพิ่มด้วยนะ
ครับครับ
ว่าจะ ได้
น่าจะแยกแบบ
ก็แก๊กแก๊ก
ต้องเอา แช่น้ำไว้ก่อนปรับสภาพน้ำ ออกซิเจนก่อนปล่อยปลาก็แบบนี้นะครับ
มีดิ้นที่อีกตัวหนึ่งแต่ว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ติดนะ ดิ้นนะ
อยู่แต่อาหารไม่มีใช่ไหม
เอาตัวเล็กๆ
ยังยังยังไม่มาเอาเลยอาหารมัน
ตัวเล็กๆน่ารัก
กลัวตัวเล็กเหรอ
วันนี้ก็วันที่สี่
กลัวตัวเล็กเลยพากันหนีมาอยู่ฝั่งนี้หมดเลย
สี่กุมภา
เออกลัวน้องเหรอ
ตัวนั้นคมเหมือนเดิมตัวนั้นตัวขาวแดงตัวนั้นแหละ
จะมาใคร เออ
มันคมเหมือนเดิมเลยมันตัวเล็กเลยสีไม่แตกเลยมันขาวแดงนะ
มันก็ว่ายน้ำอยู่ตัวใหญ่ครับ ลงประมาณปีหนึ่งแล้วครับ
แล้วเขาจะเขาจะไม่รังแกตัวเล็กใช่ไหม
ได้ปีหนึ่ง
ไม่ไม่ครับไม่ครับปลาปลาที่จะแต่ไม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 ่กัดกันมา
เออ ตัวเล็กแล้วก็โตเท่ากันเนาะเพราะว่า
นะครับแป๊บเดียวนะ
เพราะว่าอันนี้คือโตสุดแล้ว
จะถึง
อ่า
น่าจะยังได้ได้อีกหน่อยนึงนะครับ
ได้อีกใช่ไหมได้อีกอ๋อได้อีก
นะ
แล้วพวกนี้ก็ตามทัน
บ่อเราก็น้ำสามสิบ
นะครับ
แล้วเขาโตแบบเต็มที่แล้วเนาะ
ตัน
นะครับ ว่าดำดีมากเลยนะหน้าประกวดมากเลย
อืมสวยสวยมาก เนาะสวย
ดำมันมึกเลยนะ
น่าสวยมากเลยอะ
นะครับลูกน้องพี่วิลลี่
สีแปลกดี
เดี๋ยวดูสวนดูสวนก่อน ก่อนปล่อยปลา
สวยกว่าเพื่อนเลยนะเนี่ย
นะครับ
ดอกไม้กำลังสวยครับตอนเย็นๆครับเนี่ย ตอนเย็นๆจะสวย
มากองอยู่ตรงนี้หมด ไปทางโน้นก็ลงไป
ให้ดูช่วงเย็นๆครับอากาศดีๆ ต้นมะกอกของเราก็ เหมือนเดิม มาเดินชมสวนก่อนนะครับก่อนปล่อยปลา ต้องให้ ปลาเข้ากับอุณหภูมิ น้ำก่อนถึงจะปล่อยได้ ชอบดอกไม้เหลืองๆตัวนั้นครับ สีสวยมาก เนี่ยต้นมะกอกของเรา มะกอกโอลิฟ กิ่งข้างบนกิ่งหักนี่หว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็งอกออกแตกแขนงออก ดูตอนค่ำๆเป็น เดี๋ยวแตกออกมันจะเป็นพุ่ม เป็นพุ่มสวยครับต้นมะกอกโอลิฟ เห็นอยู่ที่อิสราเอลครับ จะมีลูก ลูกเท่าหัวนิ้วโป้งมือ เอาไปดองอร่อยครับ จิ้มน้ำพริกก็อร่อย ตอนนั้นก็ไปทำงานอยู่อิสราเอลก็พากัน ขี่รถไปทำงานก็ตามข้างทางก็ลงเก็บ ไปกินออกไปเปรี้ยวครับ ต้นมะกอกโอลิฟเขาเรียก มาดูชมสวนตอน เย็นๆครับ ตอน ตอนนี้ก็ประมาณจะหกโมงแล้วครับ หกโมงเย็น วันนั้นที่เอามาชุดแรก
นะ
ตัวใหญ่กว่านี้ดิเนาะ
ใหญ่กว่ามั้ง
อืมใหญ่กว่า ใหญ่กว่านี้
นิดนึงน่าจะประมาณตัวนะฮะ
อืม มัน มานี่แหละสี่นิ้ว
เออ
ตอนที่เอามาชุดแรก
นี่ตัวมันอยู่สวยหลายตัวนะ
ครับ
ตัวนั่นน่ะตัวที่ตัวที่ เป็นเงาเงาอ่ะที่จะปลูกนะ
อืม
ที่นี่มีมีกระชอนด้วยฮะ แต่ว่าจะตักตัวใหญ่ใส่ฉีดยานะ
มี
มีกระชอนใหญ่มีก็
มีอันเล็กมันจะรู้จะอยู่หรือเปล่า
น่าจะตักได้นะ ไล่มาน่าตักได้นะเห็นป่ะไล่มาใกล้ๆนะ เราจะเอาลิงกระชอนมามันรีบออกมา อันนี้ได้เนาะไม่ได้
นี่มันขาด
ขาดเนี่ย น่าจะตักได้นะไล่มา ใกล้ๆโอ้โหใหญ่ตัวนี้
อันนี้ใหญ่
ตัวนี้ใหญ่ ตัวใหญ่เหมือนปลานอกเลย
<laughs>
โอ้โห
เออแปลกเนาะ
แปลกนะ
แต่ว่าอยู่ตามไอ้ ตามที่บอกเขาธรรมชาติก็ตัวใหญ่นะ
ใหญ่นะนะครับ
ที่เขาไปทอดแหเราได้
จะได้นะ
แต่ไม่เคยกินหรอก
ใหญ่นะ นะ
<laughs>
ใหญ่นะ
เดี๋ยวไปดูตอนปล่อยครับ ก็จะปล่อยปลาแล้วครับ
อือฮึ โอ้สุดท้ายนะ
มาเพิ่มอีกสิบตัว
ผสมนะฮะ
ไปแล้ว
นะมีทุกตัวมีเป็นสายพันธุ์หมดเลยนะ
อืม
มีสายพันธุ์นะ ตัวนี้สวยนะตัวนี้คุตะกุดอยนะครับ
อืม
สวยนะหน้าสวยมากนะ เอ้ยลงบอกใหม่แล้วเอ้ยเฮงรวยๆนะครับ
ไปแล้วตัวหนึ่ง
เฮงรวยๆนะครับ ซันเก้นะฮะตัวนี้ดำดีมาก ตัวนี้ดำดีมากนะซันเก้นะฮะ
อืม
สามสีดำน้อยนะครับ ตัวนี้โชว่านะ
อืม
โชว่านะ สามสีดำเยอะนะครับ ชิโร่นะขาวดำนะ
สีลูก
ชิโร่ครับ
อืมตัวนี้สวยอ่ะ
นี่ซันเก้นะสามสีตัวนะฮะ
สีสวย
สามดำน้อยนะ ซันเก้นะฮะ
ไปแล้ว
ห้าตัวนะฮะอีกห้าตัวนะ
โอ้นู่นอยู่ใต้น้ำ ดูตอนค่ำๆจะสวยครับปลา นู่นกองกันอยู่นู่น ส่วนตัวเล็กก็มาเพิ่มอีก กำลังปล่อยถุงที่สองครับ มาสองถุงถุงละห้าตัว รวมเป็นสิบตัว
ขาวแดงฮะควากุนะฮะเป็นตอนเดียวฮะ แล้วก็มี ตัวนี้ขี้แตกนะฮะตัวนี้ดิ้นมาก
<laughs>
คุตากุนะฮะขี้แตก
โอ้
นะฮะลายสวยนะ
อืมลายสวยดีอะ
แล้วก็ตัวนี้เกล็ดเงานะ
อืม
โซล่ากอยกินดินนะ
โอ้
เราเกล็ดเงาวับเลยนะ ตัวนี้ลาย สามสีดำเยอะนะสวยตัวนี้นะ โชว่านะ โชว่านะสวยนะ แล้วก็ตัวสุดท้าย วงใจกับเพื่อนนะ ตัวนี้จะทำเป็นตันโจได้นะคล้ายตันโจซันเก้นะ
อืมไปแล้ว
เฮ้ ด้วยนะ
สิบตัว
ดีด้วยนะครับ
โอ้โหไปเจอตัวใหญ่เนาะ โอ้เหมือนลูกเลย นู่นนะครับ ปลาของเรา โอ้โหวิ่งไม่กลัวตัวใหญ่เลยเนาะ
นะครับไม่กลัวนะ
<laughs> วิ่งเล่นเลยเข้าฝูงเลย
เข้าฝูงนะเข้าฝูงนะ
เออ ดีจังอะ ไม่กลัวตัวใหญ่เลยครับ วันนี้พ่อบ้านก็ ฝากขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาชมมาติดตาม และมากดไลค์ให้นะครับวันนี้ก็ มาปล่อยปลา ปล่อยอีกเพิ่มอีกสิบตัว ปลาคาร์ฟ แต่ตัวเล็กๆครับก็ประมาณ นี่เป็นล็อตที่สองล็อตแรกก็โตกันละ นี่ล็อตที่สองเอามาเพิ่มอีก คุณซีอยากให้มาเพิ่มอีกสิบตัว แล้วมันปลาเยอะๆมันจะแน่นไหมอากาศ
ไม่ไม่นะมันบ่อใหญ่บ่อกว้าง
อืม อืม
บ่อกว้างนะ ถ้าบ่อเล็กอะมันแน่นนะแต่บ่อนี่บ่อกว้างนะมันไม่แน่น
อืม อ่าวันนี้พ่อบ้านก็ ขอลาไปก่อนครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ